ครับ
ประเด็นยังหนีไม่พ้นจากประเด็นเรื่องของวัคซีนแต่เราเขย่ากันให้แหลกกันไปเลยว่าโกงวัคซีนเนี่ยมันคือโกงชีวิตชาวบ้านอ่ะ
อืมครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่ไม่สมควรตาย ก็ต้องตายเพราะว่าวัคซีนโดนโกงไปนะครับแทนที่จะเอาวัคซีนไปฉีดให้ชาวบ้าน ก็ไม่ไปถึงชาวบ้านที่ควรจะไปนะครับอย่างที่พี่ทวีเคยคุยกันเอาไว้นอกรอบบอกว่ากลุ่มไหนก็ไม่
ครับ
เข้าไม่ถึงวัคซีนเท่ากับกลุ่มเส้นนะครับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มสูงวัยกลุ่มนู่นกลุ่มนี้สู้กลุ่มเส้นไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยคงต้องให้พี่ทวีเป็นคนเขี่ยบอลแล้วล่ะครับพี่ทวีครับเป็นยังไงฮะโกงวัคซีนคือโกงชีวิตชาวบ้านเนี่ยนะฮะพี่ทวีคิดยังไงฮะ
คือ ตั้งแต่เราคุยกันคราวที่แล้วนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าไอ้ประเด็นของไอ้กลุ่มเส้นเนี่ยมันยิ่งชัดขึ้นมากๆมันมีทั้งโดยตั้งใจและโดยไม่ตั้งใจ
อ่า ครับ
นะฮะอย่างเช่น
อืม
คือปัญหาเนื่องจากว่าถ้าอยากจะย้อนจริงคือ
อืม
ปัญหาเรื่องการจัดการ
ครับ
ของภาครัฐที่
อืม
เราคุยกันมาตลอดคือเกือบ2 เดือนเนี่ยเราคุยแต่เรื่องวัคซีนเรื่องเดียวซึ่ง
ใช่จนบางทีเรายังบอกโอ้โหวัคซีนอีกแล้วเหรอเอียนจะแย่
นะฮะ ใช่ ใช่เพราะปัญหาการจัดการที่เราคุยตั้งแต่เรื่องประเด็นที่เอกชนขอเอาเข้ามาก็ยังไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะ
เออ ครับอ่าฮะ
ก็ปัญหามันก็คือว่าปริมาณก็ไม่พอมันน้อย
เออ
นะฮะ
ครับอืม
ในขณะที่ ตัวเลือกก็น้อย
ครับอืม
อะไรที่ไม่พอเนี่ยมันการจัดการมันยากอยู่แล้ว
ครับ
จะให้ถูกใจคนไม่ได้นั้นช่วงแรกที่มีการลงทะเบียนเนี่ยเจตนาคือ
อ่า
แล้วก็อีกปัญหาที่เราพูดกันคราวที่แล้วคือระเบียบราชการนะคนไป
ครับ
ฉีดวัคซีนต้องมีหลักฐานต้องมีต่างๆทำให้
อืมอืม
แล้วก็ประกอบกับตอนนั้นไอ้ระลอก3ยังไม่มา
ครับ
ก็ยังไม่แรงนะฮะคนก็เลยรู้สึกว่ายังกล้ากลัวกับข่าวเรื่องของการ
อ่าฮะ ครับ
ผลข้างเคียงทำให้คนลงทะเบียนน้อย
อืม ครับ
ในที่สุดคุณอนุทินก็แก้ปัญหาว่าเมื่อคนลงทะเบียนน้อยก็แก้ปัญหา walk in เข้ามาแล้วกัน
อ่า
แต่ walk in ปรากฏว่ามันเป็นช่วงที่รอ
ครับ
walk in เป็นช่วงที่การระบาดค่อนข้างรุนแรง ตัวเลข 2,000 กว่าทุกครั้งเนี่ยคนเริ่มกลัวแล้วเริ่มอยากฉีดขึ้นมาแบบ
อ่า ครับ อืม
โดยไม่ได้นัดหมาย
อืม ครับ
นายกก็เลยบอกว่าเอ้างั้นก็แบบเบรก
อืม
walk in ก่อนนะไป state on site นะครับ
อืม ครับอ่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า
อ่าฮะ
ดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่าจริงแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ
มันเป็นเกมการเมืองอ่ะทั้งสองพรรค
อ่าฮะ อืม
นะครับซึ่งไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ในสังคมไทยมานานและอยู่วงการสื่อเราอยู่ในวงการต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเกิดด้วยโดยบังเอิญแน่นอน
อืม ฮะ
มันต้องมีการจัดวางนะฮะ
ครับ
ทุกเรื่องมันมีการจัดวางมันมีหลังฉากตลอด
อืม
เอางี้กว่านะครับผมได้ทราบมาจาก
อืม
ผู้ใหญ่ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เล่นการเมืองแล้ว
ครับ
เขาก็บอกว่าเท่าที่เขาฟังภูมิใจไทยมาเนี่ยเขาบอกว่าภูมิใจไทยก็บ่นเหมือนกันบอกว่าจะทำอะไรทีเนี่ย
อืม
นะถูกเตะสกัดตลอด
อืม อืม
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเองว่าจะได้คะแนน
ครับ
หรือจะได้ประโยชน์
อ่าฮะ
ซึ่งผมฟังดูมันก็มีน้ำหนักนะ ในการเมืองเนี่ยนะฮะ
อืม ครับครับ
ถ้าภูมิใจไทยทำโดยที่ไม่ถูกขัดขวางเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องรู้ว่า คุณอนุทินเองทำเองก็ทุกช็อตก็หวังผลทางการเมืองเหมือนกัน
อ่าครับ
นะฮะมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบก็จะหวังผลการเมือง
อืมตรงไปตรงมาซื่อๆใสๆอ่าฮะมีวาระแอบแฝงกันทั้งนั้นอ่าฮะ
กับทางนี้ ก็บอกเฮ้ยไม่ได้นะ
ครับ
ก็เลยมีการเตะสกัดเตะอะไรต่าง
อืม
จะเสนออะไรมาก็ถูกสกัดถูกอะไรต่าง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องอย่างนี้นะถ้าเราย้อนไปดูก็เห็นว่า
ฮะ
ก็มันก็มีเหตุมีผลตรงที่ว่าที่ผ่านมาก็คุณอนุทินก็ถูกรวบอำนาจตลอดอะ
ครับอืม
สมัยสบคนะฮะ
อือฮึ
สมัยสบคก็พยายามถูกลดบทบาทลงนะฮะ
ครับ อืม
จะร้องห่มร้องไห้ นะฮะจำได้ไหมเราระบาดเราแรกบุรีรัมย์ล็อกเลยบอกว่า
<laughs> ใช่ ใช่
ตอนแรกที่บุรีรัมย์บอกที่จะมีการล็อกดาวน์14 วัน
เออ ครับ
ที่การท่าบุรีรัมย์บอกว่าไม่เป็นไรผีน้อยจากเกาหลีเข้าบุรีรัมย์ได้
อืม
ขนได้เข้าได้เลยจ้ะ
อ่า ครับ
ก็ถูกนั่นมาตลอดจนล่าสุดก็คือเรื่อง
อ่าฮะ เออ
walk in
ครับ
นั้นทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของการเมืองตลอดซึ่งไอ้เรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
ซึ่งน่าเสียดายนะ
ฮะ
ที่คิดว่าเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นสงครามนะ
อืม
และสงครามที่มนุษย์ไม่ได้กำหนดเกม
ใช่ ครับ
มันเป็นสงครามที่เชื้อโรคกำหนดเกมให้เราวิ่งเดินตามตลอด
อืม
นะฮะ
ฮะ
เห็นไหมครับอเมริกา ในช่วงของทรัมป์ที่มีปัญหาทางการเมืองกับ
ครับ อืม
เพื่อนร่วมพรรค
ครับ
ก็ตามพรรคฝ่ายตรงข้ามก็ตาม
อ่าฮะ ครับ
แต่พอไบเดนมาเนี่ย
อือฮึ
สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว
อืม ครับอือฮึ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้คนที่อยู่อเมริกาบอกว่า
อืม
ที่อเมริกาที่ร้านอาหารคึกคักมาก
อืม
เริ่มมีการจัดเที่ยวเริ่มมีอะไรต่างๆบรรยากาศต่างๆ
ครับ
เมื่อบรรยากาศต่างๆขึ้นมาเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นเหมือนกับอังกฤษ
ใช่ อ่าฮะ
นะต้นร้ายปลายดีอะไรต่างๆพวกนี้ที่เราเคยคุยกัน
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ก็กลับมาคึกคักนะเยอรมันตอนนี้เปิดร้านอาหารแล้วอาจจะไม่
อืม อืม ครับ
ทานในร้าน แต่ให้ทานนอกร้านที่อยู่ริมฟุตบาทได้เพราะฝรั่งเนี่ย
อืม อ๋อใน open air ใน
อากาศเขาดี นะ ฮะ
ด้านนอก outdoor ครับ
เรื่อง ครับเรื่องนี้เลยกลายเป็นการหาเสียงเพราะหลายฝ่ายประเมินว่า คุณศักดิ์ชัยหรือโดยเฉพาะสุปันคงจะรู้ดีว่าทุก2 ปีเนี่ย นะกระแสยุบสภาจะมานะ
อืม ครับอ้าว
นี่ธร
อ่าฮะ มันเป็นวัฏจักรเหรออ่าฮะครับ
รมชาติ คือสังเกตไหมครับว่ามันไม่ใช่ว่ายุบสภาจะมาแต่หมายว่ามันเริ่มมีข่าวเริ่มมีความ
เออ
เกินการเตรียมตัวเรื่องอะไรต่าง
ครับ
ครับ
อืม
มันมีไม่กี่รัฐบาลที่อยู่ได้4 ปี
อืม
นะพอ2 ปีเมื่อไหร่มันเริ่มจะมีกลิ่นละว่ามียุบสภาไหม
ครับ
นะครับผมไปต่างจังหวัดล่าสุดเนี่ย
อืม ฮะ
นะพวกครูอะไรต่างนะเขาเริ่มถามว่า
ครับ
จะยุบสภาไหม
อืม อ่ะ
ที่ครูต่างจังหวัดนะครับผมไปงานที่เรียกคุณชัยว่าไป
ครับ เออ ที่โคราช
ธุระส่วนตัวที่โคราชเนี่ย
อ่าฮะ
ครูเขาก็มานั่งล้อมวงถามเลยบอกว่ายุบสภาไหม
ครับ อ่าฮะ
ฮะ ไม่ใช่
เออ
งั้นผมคิดว่ากระแสบ้านนอกมันมีมาได้ยังไงแสดงว่ามีนักการเมืองอาจจะไปพูดหรืออาจจะเตรียมไปบางอย่าง
อืมครับไปจัดตั้งหัวคะแนนกันแล้วอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ ใช่แต่ก็อย่าแปลกใจที่บอกว่าเอ๊ะทำไมวัคซีนถึงเป็นปัญหาเรื่องการเมืองเรื่องผลประโยชน์
ครับ เออ
มีการจัดสรรให้จังหวัดต่างๆโอ้บางจังหวัดแต่ผมเคยดูตัวเลขเปิ้ลผมไม่ได้จดไว้นะแต่ว่า
ครับ อืม อืม ครับ อ่าฮะ
หลายจังหวัดมากที่จังหวัดที่ เล็กมากแล้วก็ไม่ได้
ครับ
เอาอย่างนี้ว่าพะเยาเนี่ย
อืม อืม
เราเคยได้ยินไหมว่าพะเยานี่มีการระบาดรุนแรง
อืมเอ๊ะรู้สึกจะเป็นจังหวัดสีเขียวด้วยซ้ำไปพะเยา
ครับแต่
อ่าฮะ
วัคซีนเนี่ยระดับกลางๆของประเทศนะ
ครับอ๋อ
คือไม่ได้มากที่สุดแต่ว่าอยู่ระดับที่แบบกลางๆอ่ะเท่า
ครับ
แรงกิ้งในการปริมาณเนี่ยระดับกลางๆแต่ที่น่าสนใจอย่างผมจำได้เลยผมตกใจมากสกลนครนี่ก็เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
เออ ครับ อืม อืมฮึ ครับ
นะฮะ
อืม
แต่จังหวัดสกลนครเนี่ยนะ
อืม
50,000 โดสนะ 50,000 กว่านะ
ฮะฮะเออ
ตัวเลขใกล้เคียงกับชลบุรี
อ่ะ ครับเออ
เราคิดดูสิครับว่า
<laughs>
ชลบุรีตอนนี้อยู่ใน น้องๆกรุงเทพอ่ะ
เออ ใช่
น้องแบบน้องแฝดด้วยซ้ำไปเพราะว่าไม่ได้ห่างกันเลยนะฮะ
ใช่ อืม ครับ
ในความจำเป็นเนี่ยนะ
อืม
ชลบุรี
อืมฮึ
จำเป็นกว่าไหมครับ
โอ้โหจำเป็นกว่ากันเยอะ
ทั้งในแง่ของอาการโคม่า ทั้งในแง่การโคม่านะฮะที่หนักหนาสาหัสอยู่
ครับ อืม
ประเด็นเศรษฐกิจอย่าลืมนะชลบุรีเป็น
อือฮึ
ที่ตั้งของแหลมฉบัง นิคมอุตสาหกรรมเป็นเมืองเศรษฐกิจ
เออและเป็นเมือง EEC ฮะ
EEC เมืองเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะ
เออ ครับ
คนหนุ่มสาวที่เป็นแรงงานที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในเมืองนี้มหาศาลซึ่งกำลังจะเจอกับคลัสเตอร์ต่างๆที่มันอยู่มาจากโรงงานเนี่ย
อืม ครับ อืม อ่าฮะ
คือหลายประเทศเวลาเขาฉีดวัคซีนเนี่ย เขาจะดูว่าเฮ้ยบางประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาเลือกเลยนะว่าคนแก่ไว้ก่อนเพราะคนแก่อยู่บ้าน
อืม อืม ครับ
เอาคนหนุ่มสาวเพราะคนหนุ่มสาวเนี่ย
อืม อืม
ทำงาน
ครับ
สร้างผลผลิตให้กับประเทศ
เออ
สร้าง GDP
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็อันนี้แล้วไม่เป็นไรเราไม่เคลมกันว่าประเทศไหนคิดถูกคิดผิด
อืม ครับอ่าฮะ
นะฮะแต่ละประเทศก็มีว่าทำ
อืม
มี
อืม
วิธีคิดต่างกัน
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจมีประเทศไหนไหมที่เฉลี่ยไปแต่ละจังหวัด
ครับ
โดยที่บางทีอย่างผมคิดว่า
อืม
มันเกิดความจำเป็นหรือเปล่าอย่างผมไปโคราชงานเมื่อวานเนี่ยนะ
อืม ครับ
เริ่มมีคนบอกผมฉีด2 เข็มแล้วพี่
เออ
นะครับบอกพี่ฉีดยังบอกผมยังเขาบอกเขาฉีด2
อะฮะ ครับ
เข็มแล้ว
อืม
นะเป็นเจ้าที่ของรัฐ
<laughs>
นะเจ้าที่ของรัฐ
ครับ
นะฮะ
<chuckles>
ซึ่งอย่างนี้ผมคิดว่ามัน
เออ
เราเคยจำได้ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีงบสสนะ
ครับ
เพื่อจะให้สสไปจับจ่าย
อืม
ในแง่โครงการต่างๆเพื่อหาเสียง
อืม ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่ามันมีวัคซีนสส
อะฮะ อ๋ออ๋อ
วัคซีนการเมืองเนี่ยลงพื้นที่
อ๋อครับอือฮึ
ถ้าจะจำข่าวได้มีที่เทศบาลที่อ่างทอง2 แห่งที่บอกว่าได้รับมาแล้วนะได้เลขมาแล้ว
ครับ อืม อือฮึ
แต่
ครับ
ปรากฏไม่มีของมาให้ มีแต่ตัวเลขแล้วไปตรวจสอบบอกว่าเป็นคนของนักการเมืองรับไป
อา เออ ครับเออ
หรืออย่างที่อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ออกมาธรรมศาสตร์ถูกเท
อะฮะ ครับ ถูกเทใช่
นะออกมาบอกว่ารับปากแล้วซึ่ง
อะฮะ
บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องนั่น
อืม
ต่าง
ครับ
แล้วก็ บอกว่าเหมือนกับมีนักการเมืองนั่นไป
อาอะฮะ
นี่คื
เออ
อปัญหาของบ้านเราคือว่า
อืม
คน ยังไม่จำเป็นนะ
อืม
ผมดูในเฟซในโซเชียลเนี่ยที่ผมรู้จักคน
ครับ
เยอะอยู่นะในเฟซที่เป็นเพื่อนกันเพราะเป็นเพื่อนนักเรียนก็มีเพื่อนกิจกรรมมหาวิทยาลัยเพื่อนสื่อ
อืม ครับ เออ
เพื่อนที่เรียนหลักสูตรบางหลักสูตรเนี้ย
ครับ
ก็ฉีดกัน
อะฮะ
โดยพบกลุ่มที่เรียนหลักสูตรนี่นะฮะฉีดจะชอบลงไลน์ลงเฟซกัน
เออ เออ ครับ
หลักสูตร connection ทั้งหลายอ่ะ
อือฮึ อืม <chuckles>
นะฮะหลักสูตรของสถาบันต่างๆทั้งหลาย
ครับ เออ
ซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พบปะคน
อะฮะ
หรือในหน่วยงานของรัฐบางหน่วยงานเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจเป็นหน่วยงานที่พูดง่ายองค์กรอิสระ
เออ ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้สร้างผลผลิตทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม อืมครับ
แล้วก็ไม่ได้จำเป็นช่วยพบปะผู้คนมากมายอยู่ในห้องแอร์เนี่ยแต่อาจจะมีข่าวว่าคนในหน่วยงานนั้นเนี่ยนะ
อะฮะ ครับอืม
มีติดโควิดติดอะไรบ้างเนี่ย
อะฮะ
กลับไปรับการฉีดก่อน
ครับอืม
คือผมคิดว่าเนี่ยมันต้องมานั่งคิดว่า ด้วย
อือฮึ
หลักเศรษฐศาสตร์คือว่าไอ้ของที่มีน้อยเนี่ยฮะทรัพยากรที่มีน้อยจะจัดสรรยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับเออ ครับ
นะแต่ไม่ใช่
ใช่
จัดสรร
อืม
แบบใคร
อือฮึ
ก็ได้ นะฮะขอก่อนได้ก่อน
อือฮึ อือฮึ ครับ
ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งฮะเขาลงเฟซปรากฏเป็นเจ้าที่มหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัยต่างจังหวัด
เออ
ซึ่งผมก็คิดว่า มันก็เหมือนอยู่ตัวคือในพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่เฉพาะอยู่นอกเมืองอยู่แล้วเนี่ย
ครับ เออ
คือโอกาสแล้วก็ไม่เคยได้ข่าวมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีนักศึกษาติดโควิด
ครับ
ฉีดกัน
เออ เออ
อ้าวแม้แต่ ธนาคารของรัฐบางแห่งเนี่ยนะ
ครับอืม
เอาธกส.มีน้องธกส.โทรถามฉีดดีไหมบอกเอ้ยทำไมได้ฉีด
อือฮึ
เขาบอกว่าเจ้าที่ธกส.ต้องไปเจอผู้คน
อะฮะ ครับ
ผมบอกเฮ้ยก็บางอำเภอไม่มีคนป่วยเลยเนี่ย บางจังหวัดพี่น้อยคือธกส.เนี่ยโอเคเจอผู้คน
<chuckles>
แต่ผมว่าเจอคนในระดับที่พอป้องกันได้ไปเจอชาวบ้านตามท้องไร่ท้องนาตาม
ใช่ เออ
ต่างจากหมู่บ้านแต่โอเคถ้าในพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะฉีดให้แต่บางอำเภอบางจังหวัดก็ไม่จำเป็นต้องได้ทุกสำนักงานใช่ไหมฮะ
อืม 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 ครับครับ
เนี่ยผมคิดว่านี่คือปัญหาว่า
เออ
เรา วัคซีนของเราไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับอืม
คือคนเสี่ยงหรือคนอันตรายอ่ะควรจะได้ก่อน
อือฮึ อืม
นะฮะถ้าวัคซีนแก้ปัญหาสุขภาพเนี่ยคือ คนเป็นโรคเสี่ยงทั้งหลายนะฮะเบาหวานความดันที่เสียชีวิตกัน
ครับอะฮะ อืม
นะฮะ
ครับ อืม
คนผมว่า60ก็อาจจะไม่จำเป็นอาจจะ65ขึ้นไปก็ได้
ใช่ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้คน60ออกกำลังกายแข็งแรง
อะฮะ
นะฮะ
เออ
นี่ปัญหาสุขภาพก็ไม่ได้แก้
ครับ
เห็นไหมฮะยอดคนตาย
อืม
30 กว่าทุกวัน
คือมันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจากตายวันละหลักสิบขึ้นมาเป็น20 30อา
ในขณะเดียวกันนะฮะ
ทั้งๆที่ ครับ
วัคซีนก็ไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
นะเพราะตอนแรกเราบอกว่ากลุ่มเสี่ยงนะฮะและบุคลากรการแพทย์
เออ ครับ
นะฮะโอเคนี่เราเห็นด้วย
ครับ
แล้วก็ เราตอนแรกเราก็เคยคุยกันนะว่า
อือฮึ
กลุ่มขนส่งกลุ่ม อะไรต่างๆที่ต้องเจอคนเยอะๆหรือต้อง
ครับ บริการสาธารณะทั้งหลาย
บริการสาธารณะหลายแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์คนขับรถเมล์คนขับเครื่องบินรถไฟฟ้า
อะฮะ ครับ ครับ เออ เออ ครับ
พวกโลจิสติก
อืม
นะคนในโรงงานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ควรจะได้ก่อนเพราะพวกนี้เป็นกลุ่มที่
ครับ
เสี่ยง
อืม
และก็มี ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ
ถ้าคนพวกนี้ปลอดภัยเนี่ยสุขภาพก็ได้นะฮะเศรษฐกิจก็ได้
อือฮึ อืม
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจมันเป็นการ
ครับ
นโยบายวัคซีนเป็นนโยบายทางการเมืองเอาการเมืองนำไปแล้วอะ
อืม
เราถือว่าคอร์รัปชันได้ไหม
ครับ
นะฮะอย่างนี้ถือคอร์รัปชันไหมอาจจะยังไม่เคยมีข่าวเรื่องคอร์รัปชันแบบ
อะฮะ เออ
อะไรเป็นเม็ดเงินแต่นี่คือการคอร์รัปชันสิ่งที่ได้ประโยชน์คือคะแนนนิยมของคนที่ดำเนินการ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
นะเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ย
อะฮะ ครับ
ไปหาเสียง
อืม ครับ
นะจากเดิมที่เป็นงบสสก็ตอนนี้เป็นวัคซีนสสไปแล้วซึ่ง
อือฮึ เออ <chuckles>
นี่ฮะ เมืองไทยออลลี่นะประเทศไทยออลลี่จริงๆ
ครับ <laughs> ประเทศเอาไปฟังฟัง
นะฮะ ครับผม